ลดให้ 100,000 บาท ฟรีประกันภัยรถยนต์น้ำมันเต็มถังส่งฟรีทั่วประเทศดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 จองแค่100 เดียว ดูตอนนี้จองตอนนี้ออกตอนนี้มีรถใช้ก่อนสิ้นปีนี้แน่นอนนะครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย อนุมัติไวภายใน 1 ชั่วโมง ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วย ที่กำลังรับชมอยู่ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชมท่านเก่า หรือจะเป็นตัวคุณผู้ชมท่านใหม่นะครับรถเก๋งในระดับกึ่งคลาส พรีเมียม ที่น่าใช้ และเป็นอมตะตลอดกาลฮะเรารู้จักกับตัวรถรุ่นนี้ดี มีเข้ามาขายมีเข้ามานำเสนอ มีเข้ามาให้ฟังสื่อสารกันเรื่อยๆและสิ่งหนึ่งที่เกิดความมหัศจรรย์ขึ้นครับ ตรงนี้ต้องทราบกัน ไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดไหนข้อมูลตรงนี้ต้องทราบกันอย่างดี ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว เพราะนั้นต้องพบกับรถรุ่นนี้ครับ Toyota Corolla Altis All New ปี 2017 ตัวนี้ก็คือจะเป็น Altis ที่สามารถรองรับ E85 ได้ นะครับ รถคันนี้จะเป็นตัวปี 2017 ฟังในช่วงต้นคลิปทันไหมคะถ้าเกิดฟังในช่วงต้นคลิปไม่ทันนะครับ คุณผู้ชมฟังอันอีกครั้งหนึ่งดีๆ อันลดให้100,000สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังอยากจะออกรถเก๋งใช้งานคันแรกสักคันหนึ่งและดูเป็นอัลติสไว้อยู่แล้ว 100,000 บาทอันทำส่วนลดให้ทันทีไม่ต้องใช้เงินออกรถจอง100 เดียวเหมือนเดิมนะฮะตัวรถเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงินเดิม ไม่มีชนหนักไม่มีย้อมแมวไม่มีกอไม้ถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจอเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนสำหรับตัวนี้คือเครื่อง 1.6 ลิตร เป็นตัว G ท็อปสุดในรุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ระบบไฟทุกอย่างเราจะมีการเช็คให้กับคุณลูกค้าใหม่ทั้งหมดก่อนที่จะมีการส่งมอบ คุณผู้ชมครับ เราดูตัวรถกันมาเนี่ยเยอะมาก และถ้าเกิดอย่างเจาะจงเป็นตัวรถอัลติสก็พอสมควร ในแต่ละเดือนในแต่ละวีคและในแต่ละปีที่ผ่านมา เรามีการส่งมอบอัลติส ทั้งลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพทั้งลูกค้าที่อยู่ในต่างจังหวัดเยอะมากนะฮะเกิน 400 คันแล้วแน่นอน เพราะนั้นนะครับนี่คืออาจจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สามารถสร้างความมั่นใจในการซื้อรถยนต์มือสองที่ปฏิพัทธ์ออโต้ได้ หลายคนถามว่าการซื้อรถยนต์มือสองคันแรกเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ถ้าเกิดอย่างอัลติสคันนี้ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว เพราะนั้นตรงนี้รถพร้อมจะใช้งานทันที รถพร้อมที่จะให้คุณผู้ชมทุกท่าน เพราะฉะนั้นรถอัลติสคันนี้พร้อมให้กับคุณผู้ชมได้มาเป็นเจ้าของกันทันที มาดูด้านข้างกันหน่อยครับ ตัวรถรอบคันรวมถึงตัวหลังคา หรือว่าอาจจะเป็นด้านใน เราจะมีการทำความสะอาดให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่อยู่ในคลาส B segment และไม่เหมือนกับตัวรถรุ่นอื่น อัลติสมีดิสเบรกให้ 4 ล้อ ระบบเบรกตรงนี้ก็จะมีเป็นตัวปั๊ม ABS จานเรามีการ service ให้ผ้าเบรกเรามีการเปลี่ยนให้ ช่วงลงช่วงล่างทุกอย่างเรามีการเช็คให้ก่อนที่จะมีการส่งมอบ และสามารถมาทดลองขับรถที่โชว์รูมปฏิพัฒน์ได้เลยนะฮะภายในก็จะเป็นแบบเดิมๆ ฟิล์มถ้าเกิดสนใจอยากออกคันนี้จริงๆ อยากได้เป็นตัวเบอร์ทึบ เดี๋ยวเรามาคุยติดต่อกันหลังไมค์นะฮะ ตัวภายในเนี่ยจะเป็น two-tone สีเบจตัดกับตัวสีดำ มีพวงมาลัย multi เครื่องเล่นก็จะเป็นแบบธรรมดา เกียร์ออโต้มีโหมด shift up shift down มาให้ ถ้าเกิดอย่างแบบนี้เขาจะเรียกว่า Super CVT แบบ 7 speed นะครับ และก็สามารถที่จะรองรับเชื้อเพลิง E85 ได้ เบาะเนี่ยจะเป็นตัวหนังสีเบจ สปาตัวเบาะ cleaning ภายในทำความสะอาดพงพื้น คอนโซลพวงมาลัยลงน้ำยาทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะ แต่ถ้าเกิดอย่างเราพูดในภาษาชาวบ้านทั่วไป แอร์เย็นเพลงเพราะระยะทางใกล้ก็ใช้ได้ ระยะทางไกลก็ใช้ได้นะครับ คราวนี้ด้านท้ายเป็นยังไง ฝาท้ายเดิมครับ รถไม่เคยมีการโดนจูบตูดโดนชนท้ายมาแน่นอน ไฟท้ายไฟเบรกจะเป็นตัวหลอดแบบ LED และไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ภายในห้องโดยสารนะครับ พื้นที่ในการเก็บสัมภาระค่อนข้างที่จะใหญ่ ใส่ของได้ค่อนข้างที่จะเยอะ อย่างถ้าเกิดเป็นพนักงานออฟฟิศทำงานมาแล้ว 3 เดือน แต่ยังไม่มีรถใช้งานเป็นของตัวเอง อัลติสนี่ถือว่าเป็นอะไรที่เหมาะมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวราคา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวดอกเบี้ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยอดผ่อน สบายๆครับ จับต้องกันได้ทุกท่าน รายได้ต่ำกว่า 15,000 อัลติสคันนี้ก็สามารถตอบสนองในจุดของตรงนั้นได้ เพราะนั้นเอาแบบนี้ครับ ฟังก่อนดีๆสำหรับท่านใดที่สนใจ คุณผู้ชมฮะอันอยากจะเอาข้อเสนอสุดพิเศษตรงนี้ มอบให้กับคุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังดูคลิปอันอยู่ตอนนี้ ตัวนี้ราคาตั้งขายปี 2017 499,000 บาท 499,000 บาท ลด 100,000 เหลือ 399,000 บาท จองตอนนี้ออกรถเดือนนี้เอาติดตัวปี 2017 1.6G เบนซิน จอง 100 บาท ฟรีประกันภัยรถยนต์ ฟรีน้ำมันเต็มถัง ส่งให้ฟรีทั่วประเทศ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 เป็นรถที่ไม่ต้องใช้เงินออกรถทำได้จริง เอาติดต้องซื้อที่ปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้น รถมีจำนวนจำกัดขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าแล้วครับ ถ้าเกิดคุณชอบเอาติดเราคือทางเลือกที่ดีอยู่ในกรุงเทพมีนบุรี มหานครติดต่อกันเข้ามาได้เลย 0891104954 อย่าลืมที่จะนึกถึงเรา ถ้าเกิดนึกถึงเอาติดคิดถึงเอาติดนึกถึงโชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้โทรมาและเดี๋ยวเจอกันครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย อนุมัติไวภายใน 1 ชั่วโมง